เราเห็น packaging นี่เป็น packaging รุ่นที่ 3 นะครับ รุ่นแรกเป็นขวด รุ่นที่ 2 คือรุ่นที่อยู่บนชั้น แล้วนี่คือรุ่นที่ 3 ที่ทุกคนจะได้ใช้นะครับ บริษัทนี้ชื่อว่า Envisionary Life นะครับ บริษัทนี้นะครับก่อตั้งโปรเจกต์ในเดือนมกราคม 2020 แล้วก็ดำเนินการเริ่มต้นครั้งแรกเดือนมิถุนายน 2021 เปิดครั้งแรกที่มาเลเซียที่ 2022 เปิดอินโดที่ผมเรียน 2023 ตอนนี้จดทะเบียนที่ประเทศไทยเวียดนามไต้หวันฟิลิปปินส์กัมพูชาบังกลาเทศ ข้อที่ผมเจอบริษัทนี้ข้อแรกเลยอะ เจเน็ตก็มีปัญหาการเงินช่วงนี้ปิดหลายบริษัท เพราะอะไรครับ เพราะเป็นช่วงโควิดทำไมบริษัทนี้ถึงเริ่มต้นตอนโควิด มีคำถามในหัวผมเลย ก็ไปดูศึกษาต่อไปครับ บริษัทนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นของใครคนใดคนหนึ่ง เป็นการจับมือของบริษัทยักษ์ใหญ่ 2 บริษัท บริษัทแรกคือ BioTech น่าจะคงเคยได้ยิน BioTech นะ BioTech บริษัทยักษ์ใหญ่ แล้วก็ iCare Health BioTech เนี่ยเป็นบริษัท funding เป็นกองทุนขนาดใหญ่ ที่ให้ทุนงานวิจัยกับนักวิทยาศาสตร์ แล้วถ้านักวิทยาศาสตร์มีงานวิจัยออกมาสำเร็จ เขาก็จะไปจดลิขสิทธิ์หรือจด patent แล้วเข้าตลาดหลักทรัพย์ ใหญ่มาก ต่อไปคือ iCare Health มีโรงงานของตัวเอง 7 แห่ง ซึ่ง iCare Health เนี่ยเป็นบริษัทที่ผลิต สินค้าให้กับ GNC อาหารเสริม GNC นะครับ ส่งวัตถุดิบให้กับไฟเซอร์สองบริษัทเนี่ยเขามีนักวิทยาศาสตร์อยู่ 40 คน แล้วเขาไม่เห็นด้วยกับการฉีดวัคซีนโควิด
อืม
เขาไม่เห็นด้วย ท่านฉีดกันไหมฮะ ท่านสัก
ผมสองเข็ม
สองเข็มของท่านสองเข็มนี่น้อย
ครับ
สาม
ผมสี่
สี่
หนูสี่
สี่ผม top เลยนะงั้น ผมโดนไปห้า
โอ้โห
คือผมฉีดซีโนแวคไปสอง แล้วตามด้วยแอสตราเซเนกาเพราะซีโนแวคออกนอกประเทศไม่ได้ ตามแอสตราเซเนกาปรากฏว่าไขว้กันอเมริกาไม่เข้าเราต้องฉีดโมเดอร์นาอีก2เป็น5เพราะว่าการฉีดวัคซีนจะมีผล 2 ข้าง 2 ระยะ ระยะแรก 3 วันถึง 7 วัน สังเกตไหมครับบางคนเป็นไข้
อืม
เป็นอะไรหนัก บางคนทนไม่ไหวก็เสียไปเลยตายไปเลย กับระยะที่ 2 คือระยะยาว ผมได้มีปัญหาคือความจำไม่ครบถ้วนนะครับ แต่ว่าก็โอเคดีขึ้นมากแล้วก็ผมร่วง เพราะฉะนั้นบริษัทเนี้ยเขาต้องการที่จะช่วยคนที่ฉีดวัคซีนและคนที่เป็นลองโควิด ก็เลยเปิดโปรเจกต์ในเดือนมิถุนาในเดือนกรกฎาคม 2020 ช่วงที่โควิดกำลังแรงนะครับ นี่ผู้บริหารของเรานะครับโรนัลโดนัลไรซ์ดรโรนัลไรซ์นะครับ ตอนนี้กำลังล่าสุดที่เราคุยกันจะเปลี่ยนจาก CEO ไปเป็น President จะเป็นที่ปรึกษาแล้ว เดี๋ยวเราจะมี CEO คนใหม่เข้ามาแทนมาเพิ่ม เข้ามาเพิ่ม เพราะ CEO เพราะแกเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ แต่ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องขายตรงเท่าไหร่ เราจะมี CEO ที่เข้าใจขายตรงเพิ่มมากขึ้นมานะครับ คนต่อไปดรแมรี่ลิมเป็นชาวเป็นขอโทษเป็นชาวสิงคโปร์นะครับ เป็นผู้บริหารภาคพื้นเอเชียแปซิฟิก เคยเป็นผู้บริหารระดับสูงของยูซาน่ามาก่อน นี่เข้าใจขายตรง นะครับ ก็จบที่เคมบริดจ์สังเกตเป็นนักวิทยาศาสตร์หมดเลย คนที่ผมต่อมาที่ผม เรียนให้ทราบก็คือดร.คุณลาวัลย์เวชประเสริฐพงศ์คนนี้ก็เป็น Asia Director เคยอยู่เจเน็ตมา 13 ปี นะครับ คนที่คิดสินค้าหัวหน้าทีมงานวิจัยของเรา Chief Scientist นะฮะก็คือดร.ฮัมบัตมิเชล เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ได้รางวัลโนเบลสาขาเคมี เราเป็นบริษัทเดียวในโลกที่สินค้าได้รางวัลโนเบล ไม่มีบริษัทไหนได้แบบนี้ มีแต่ใช้ทฤษฎีของรางวัลโนเบลมาใช้ หรือผู้ที่เคยถูกเสนอชื่อ แต่คนที่ได้รับรางวัลจริงๆไม่มี มีที่เราเท่านั้นนะครับ ก็มีคำถามว่าทำไมคนอย่างเขาถึงมา เป็นที่ปรึกษาของเรา เพราะเรามีโปรเจกต์ช่วยคนเรื่องของโควิด แล้วก็วัคซีนโควิด และคนที่ป่วยจากโควิดด้วย เทคโนโลยีที่เราใช้ไลโปโซม ไลโปโซมมีหลายเกรดมากเลย ของเราเป็นไลโปโซมเรียกว่า LNDT ดูดซึมมากกว่า ดีกว่ายา ดีกว่าอมใต้ลิ้น ดีกว่าการฉีดนะครับ ตัวสีฟ้าตัวนี้จะเป็นผนังชนิดเดียวกับผนังเซลล์เรา แล้วเป็นตัวป้องกันไม่ให้สารอาหารเราเนี่ยถูกน้ำย่อยในกระเพาะนะครับทำลายนะครับ เพราะฉะนั้นมันจึงสามารถนะครับดูดซึมได้ เราเรียกเทคโนโลยีว่า LNDT Liposome Nutrient Delivery Technology นะครับ ดูดซึมได้ 95% สูงกว่าสินค้าทั่วไป 15 เท่า สินค้ามี 10 รายการ นะครับ ผมขอเล่าสินค้าไปสั้นๆใจความ เราสินค้าตัวแรกคือ Body Vitality สำคัญที่สุดในร่างกายเราเนี่ย เราขาดอาหารได้เป็นเดือนขาดอากาศ ขอโทษขาดน้ำได้เป็นอาทิตย์ อากาศเป็นนาที ขาดอากาศปุ๊บ ร่างกายเราพัง ยกตัวอย่าง เราเคยได้ยินว่าสมองตายใช่ไหมฮะ อากาศขาดอากาศไม่กี่นาทีเองสมองตายปุ๊บเป็นผักเลย เพราะฉะนั้นตัวนี้จึงเป็นตัวที่สำคัญมาก เพราะเป็นตัวช่วยเพิ่มออกซิเจนในกระแสเลือดได้ทันทีภายใน 4 นาที กินปุ๊บออกซิเจนเพิ่มขึ้นเลย นะครับ แล้วนอกจากช่วยเพิ่มออกซิเจนแล้วเนี่ยยังช่วยการทำงานของสมอง งั้นใครที่จะเป็นอัลไซเมอร์ไปอะไรพวกนี้ตัวนี้จะเป็นตัวป้องกันนะครับ Body Vitality นะครับตัวที่2ครับ Revive ต้องทานคู่กัน Revive เนี่ยบำรุงไขข้อเมตาบอลิซึม สุขภาพหลอดเลือด ตัวนี้ลดการอักเสบและความเครียด เดี๋ยวนี้อาหารเสริมมันเข้าไปสามารถลดความเครียดได้แล้วนะครับ ทำให้เราคือความเครียดมี2แบบความเครียดที่เรารู้ตัวกับความเครียดที่เราไม่รู้ตัวบางคนนอนไม่หลับเพราะความเครียดเราเนี่ยเราไม่รู้ตัวแต่ตัวนี้จะช่วยลดความเครียดแล้วก็ช่วยลดการอักเสบความดันเบาหวานมะเร็งโรคหัวใจพวกนี้เกิดขึ้นจากการอักเสบของร่างกายทั้งนั้นตัวนี้จะเข้าไปช่วยนะครับลดการอักเสบ ตัวที่2 Easy ตัวที่ 3 Easy Sleep ตัวนี้ที่ผมเรียนว่าผมหลับอย่างสบาย เพราะว่ามันเป็นการทำงานนะครับ เราทาน รีไวท์ลดความเครียด เพิ่มความยืดหยุ่นลดอาการอักเสบ กิน Easy Sleep ทำให้หลับสบาย มันคู่กัน นะครับ ตัวต่อไปนะครับผมว่าตลาดคนที่ฉีดวัคซีนเนี่ยทุกคนต้องใช้ ตลาดที่คนมีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับ ผมคุยกับคน10คน4คนจะนอนไม่หลับ งั้นประเทศไทยเราหลายคนก็ใช้ยานอนหลับเข้าไป แต่ของเราไม่ใช่นะครับต่อไปอโนนี่อโนนี่เนี่ยเป็นรูปเป็นสารสกัดจากโนนินะครับ แล้วก็ส่วนผสมอีกหลายอย่าง ตัวนี้ช่วยดีท็อกโลหะหนักในกระแสเลือด ตอนนี้เราต้องเริ่มกำลังผลิตเพิ่มขึ้นเป็น 5 เท่า เพราะว่าตอนนี้ญี่ปุ่นเริ่มปล่อยน้ำผสมกัมมันตภาพรังสีลงทะเลตอนนี้นะฮะงั้นคนญี่ปุ่นกำลังตื่นตัวเรื่องนี้มาก เราเลยต้องเพิ่มกำลังผลิตอโนนินะครับ ตัวนี้จะช่วยดีท็อก สารตกค้างที่เกิดขึ้นจากการฉีดวัคซีน ตัวต่อไป NMN Plus หรือ NMN เคยไม่ทราบท่านใดเคยได้ยิน NMN ไหมฮะ NMN นี่เป็นสารตัวใหม่ ที่นักเป็นสารตัวเดียวที่นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกให้การยอมรับว่าเป็นตัวทำให้ร่างกายเราเด็กลง เพราะ นะครับ อันนี้คือเซลล์เรา เซลล์เราเหมือนรถ ตัวที่เป็นเครื่องยนต์ให้พลังงานกับเซลล์เรียกว่าไมโตรคอนเดรีย ไมโตรคอนเดรีย ไมโตรคอนเดรียเป็นตัวให้พลังงานเซลล์ ถ้าตอนทุกวันนี้ผมอายุผม 50 เนี่ย ไมโตรคอนเดรียผมก็ทำงานเท่ากับอายุ 50 แต่ถ้าเราต้องการให้ทำงานดีขึ้น สารอาหารที่ร่างกายต้องใช้คือ NAD นะ NAD เนี่ยเป็นตัวช่วยเพิ่ม นะครับ ช่วยทำให้ไมโตรคอนเดรียผลิตกระแสให้พลังงานกับเซลล์ ตัวที่ร่างกายใช้ผลิต NAD ก็คือ NMN เพราะฉะนั้นถ้า NMN เราบริสุทธิ์ NAD บริสุทธิ์นะครับ ก็ทำให้ไมโตรคอนเดรียเราผลิตพลังงานได้บริสุทธิ์เซลล์เราเนี่ยสมมติผมอายุ 50 เซลล์เราอาจจะเป็นอายุ 40 ได้ ย้อนวัยได้ แล้วก็ไป DNA repair ด้วย มีงานวิจัยนะครับไป search ได้ชื่อไดมอนด์ดรไซมอนซินแคลร์พูดถึงเรื่องนี้มาก ตอนนี้เนี่ย กำลังมีปัญหากันที่ในอเมริกา เพราะ เศรษฐีชาวอเมริกา millionaire อเมริกาเนี่ยต้องการซื้อลิขสิทธิ์ตัวนี้ ผักตัวนี้ให้เป็นยา ตอนนี้กำลัง fight กันอยู่ เพราะของเราเนี่ยมีความบริสุทธิ์ถึง 99.96%บริสุทธิ์ที่สุดในโลก แล้วเทคโนโลยี LNDT ในการใช้ครับ คุณแม่ผมเนี่ย 74 ทุกวันนี้ออกกำลังกายอาทิตย์ละ 3 วัน ใช้ตัวเนี้ยนะครับ ตัวต่อไป Tribiotic ตัวนี้ก็เป็น Prebiotic Probiotic แล้วก็ Postbiotic อันนี้ยังไม่เข้ามาประเทศไทยนะครับ ตัวต่อไปโปรตีนนะครับโปรตีนตัวนี้เนี่ยก็ของเราเนี่ยมาจากพืชนะครับ 1 ช้อน 12.5 กรัมมีโปรตีน 11 กรัม ซึ่งสูงมากนะครับในตลาด ต่อไปเป็นมาส์กหน้า แล้วก็เป็น hand cream hand cream ของเราเนี่ยเป็น anti-bacteria ได้ 99.99% นะครับโอเคสินค้าที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยมีการทดสอบในมนุษย์แล้วว่ากินใช้และกินนานๆเนี่ยไม่มีผลต่อค่าตับค่าไตและค่าอื่นในกระแสเลือดไม่มีเราเช็คมาแล้ว 34 รายการนั้นสินค้าที่เข้าปากไปเนี่ยมันทดสอบแล้วว่าปลอดภัยนะครับ ต่อมาครับเวลาที่เราไปคุยเนี่ยแน่นอนเราอาจจะเจอคนที่เป็นหมอ อย่างที่ผมบอกว่าผมทำไมผมมีทีมงานหมอในอินโดนีเซียเยอะ เพราะสินค้าของเราทุกตัวอยู่ใน pdr.net pdr.net คือคู่มือของหมอในการใช้อ้างอิงในการสั่งยา หรืออาหารเสริมที่คุณภาพเทียบเท่ายาให้กับคนไข้ สินค้าทุกตัวอยู่ในนี้หมดเลย เพราะฉะนั้นผมคุยง่าย ผมเจอใครสินค้าจริงๆเหรอผมเข้าไปใน pdr.net พิมพ์ชื่อสินค้าปุ๊บเขาเห็นแล้วเขาโอเคแล้วนะครับเปิดใจหมอได้นะครับเรามีระบบการ training เรื่องสินค้านะครับ อย่างวันที่ 3 เนี่ยดรแมรี่มาก็จะพูดเรื่องสินค้านะครับ
วันที่ 3พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ใช่ไหมวันนี้วันเสาร์ใช่ใช่ข้อดีเรามีทั้งหมด 7 ข้อ ข้อที่ 1 บริษัทเราเนี่ยเป็นการจับมือกับ 2 ยักษ์ใหญ่จับมือเป็นโปรเจกต์ของเรา 2 หัวหน้าทีมงานวิจัยและรางวัล Nobel Prize 3 เทคโนโลยีเราเป็นเทคโนโลยี LNDT 4 โปรแกรม training 5 เรามีแผนการตลาดที่ไม่เหมือนใคร 6 เรามีระบบช่วย support นะครับ ให้สำเร็จเรามี ecosystem เรามี 7 ข้อที่เป็นข้อดีของเรา